โอ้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  เยอะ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  อืม สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อ่านำพาพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่องร็อกกี้อินดี้สายจวดทีมงานโทรหนึ่งเรากับบรรยากาศยามเช้าๆนะครับ อากาศเย็นๆหนาวๆณจังหวัดอุบลราชธานีครับผม ตอนนี้เราก็อยู่ที่บ้านนาเริงตำบลบัวงามจังหวัดอุบลนะครับ อ่าสำหรับเช้านี้ก็จะ พาพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี นะครับ ไปรับเงินค่าแรงเจ้าอินดี้นะครับผม กับเท่าแก่แมคโครอีกหมู่บ้านหนึ่งนะ โอ้ย จะปีใหม่แล้วนะครับ วันนี้ก็ยี่สิบเก้าแล้วเนาะ ยี่สิบเก้า โอ้ดูบรรยากาศบ้านนอกบ้านนาครับนี่แหละ อยู่กับ ท้องไร่ท้องนาธรรมชาติที่แบบ อ่า อุดมสมบูรณ์ไปด้วยแมกไม้พันไม้ <laughs> นะครับณตอนนี้ก็อาจจะ อ่า ไม่มีสีเขียวมากมายเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นฤดูแล้งเนาะเป็นหน้าหนาว อ่าสภาพ อืมเขาเรียกว่าอะไรล่ะต้นไม้ใบหญ้าก็ผลิใบแล้วก็ต้นไม้ก็ เริ่ม ต่อเอ่อเอ่อเขาเรียกว่าอะไรแตกออกกิ่งก้าน ปีบอกปีใบใหม่เนาะ มะม่วงก็เริ่มติดดอกนะครับผม ส่วนหญ้าก็ เริ่มตายลงไปนะครับเป็นหญ้าแห้ง ก็จะมองเห็นแต่เป็นสีเหลืองสีแดงไปหมดนะครับ โอ้ยแดดจ้าเต็มตาเลยครับ บรรยากาศยังไงครับพี่น้องครับ ปีใหม่นี้ก็ ขอให้พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี นะครับมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับผม อ่าขอให้ มั่งมีสีสุขกันทุกๆคนนะครับ อ่า ทำอะไรก็ขอให้ได้สมดังปรารถนานะฮะ อย่าเจ็บอย่าจนแล้วกัน นะครับ ตอนนี้เราก็ จะไปรับตังรับตังโชคหมานร่ำรวยก่อนปีใหม่เนาะโอ้ยแดดแดดพี่น้องแดด แดดแห้งครับ โอ้ บรรยากาศ ค่อนข้างจะเย็นครับเปิดออกเมื่อกี้นี่ไม่ได้เปิดแอร์นะโอ้ถ้าเปิดแอร์นี่โอ้ยพี่น้องเอ้ย ห้ำฮดแหละครับ <laughs> เดี๋ยวเราจะไปที่บ้านป๋าฮกกันครับผม โทรมาหาผมแต่เช้าเลยหนูแนน นะครับหนูแนนบอกว่า ไอ้ไอ้เขามาเอาเงินเด้อค่าแลนดินว่าสันว่า เอา สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี นะครับ ได้เห็นหน้าคาดหน้าคาตากันนิดนึงเนาะ ช่วงนี้ก็ จอดบ่อยครับ สำหรับผมนะ <laughs> ช่วงนี้จอดบ่อยเพราะว่าธุระเยอะธุระเยอะ พี่น้อง ช่วงนี้ผมธุระเยอะนะครับผม โอ้แดดสองตา เห็นทีมงานโทรหนึ่งก็โอ้พากันล้างรถล้างแมคโคร เพื่อจะทำการไหว้มั้งเนาะ ไหว้แม่ย่านางช่วงต้นปีนะครับ ปีใหม่นี้นะครับ ก็ขอให้ทีมงานมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงน้องๆ เอ่อทุกคนนะครับ ขอให้มีความสุขนะครับ รวมไปถึงช่อง เสียวุฒินะครับพี่วุฒิดัมซิ่งดินด่วนนะครับแล้วก็ทุกคนเลยพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ครูเอนะครับแล้วก็เด็กๆนะครับ ที่อยู่โทหนึ่ง ขอให้ ทุกคนมีความสุขนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคนนะครับพี่น้องครับ โอ้ เสียศักดิ์เสียศักดิ์นี่ครับ รถหัวลากฟูโซ่ครับจอดอยู่นี่ ลูกชาย ตาชัยครับ โอ้แดดสองตาครับพี่น้อง ตอนนี้เราเข้ามาในหมู่บ้านใหญ่นะ เดี๋ยวเราจะไปรับตังก่อนแล้วเราค่อยจะไปหาอะไรกินกัน ค่อยไปหาซื้อของนะ ไปเดี๋ยวไปที่บ้านตาฮกเลย นู่นครับตาฮกแกทำอะไรดูดิ เห็นบอกว่าจะ ไป รื้อบ้านบ่ อืม นี่ครับ คันนี้แรงมาก ผมขับ ไอ้นี่เนาะ แรงดีมากเลย นี่ครับ ยังกันเนาะสุดโลกโซเลตะเศร้าแต่นี่
โอ้ยเอาเอาคอนโด
เอาคอนโด
มัน
โอ้
น้องชายจะบ่ยอม
บ่ยอมเลย
เอาอย่างเดียว
มันต้องเอาให้ได้ <laughs> สุดท้ายเอาจนได้เนาะ
เอาจนได้น้องชายเจ้าบ่ยอมแพ้ไหม
อืม
น้องชายจะว่าเอาอย่างเดียว
เออ
เอาเอาอยู่บ่ลูกเอาตัวมันได้ว่าสิเอาเหรอวะซั่น
เออ
ไม่ว่าเอาเอาตัวเลยไปมากบ่
มากวะ โอ้
เออ ผมบ่ฮู้ละผมบ่อยู่ไหนละ บ่ได้กินจักเทื่อ
สองคันนี่พ่อใหญ่เราขายอยู่เลยนี่
โอ้ยพูดพูดพูดแล้วข่อยแล้วก็แก
บ่ นี่ขายนั่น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 ขายขายว่าสันว่า นินิสสันสามหมื่น เออต่อก็ได้
แต่ว่ามันได้เรียนไหนเลย
แล่นได้เลยเอาแบตเตอรี่ว่างกับสตาร์ทไปเลยเห็นว่า
ถ้านั่นคือกันอ่ะกินมันเปลืองเลยเศร้าเอายังไง
คันนี้สามหมื่นครับผู้ใดสนใจอยากได้สามหมื่นเข้าไปโลดเอาไปซ่อมเอา ซ่อมเอานิดหน่อย
ภาพเดิมแต่ว่าน้ำมันไม่ได้กินเครื่องให้เบิ่งว่า
ฮะ แอมบ่ เออพี่น้อง เต็มระบบ <laughs> มาผู้ใดอยากได้ก็มาเอาเด้อสามหมื่นโอ้ยหุ่น power บ่ได้ใช้บ่ได้ ยังจอดถิ่มไว้ซื่อๆเอาไว้เป็น รถอนุรักษ์ รถเศรษฐี <laughs> เพ่นทั้งขั้นครับสำหรับนี่สายสาย สายบันเทิงนะรถคันนี้ เอาไปแก้ไขอีกนิดหน่อยนะครับระบบเครื่องเสียงใส่ได้เลยรถก็ยัง ใส่ได้ปกติแต่ว่าน้องมันบ่พากันใส่ก็เลย จอดถิ่มไว้นี่ ครับสามหมื่นว่าซั่นว่ามาต่อรองเอาเด้อพี่น้องเด้อใครอยากได้เด้อ สำหรับคลิปนี้ครับ มา รับค่าแรง รถ ดินรถดิน พ่อใหญ่ว่าสิไปม้างเอาเฮียนว่าซั่นไปม้างเอาคอนโดว่าซั่นว่าโอ้เห็นหยังเนาะฟังพุ่น
เอามาอาบน้ำ
โอ้ยเนาะ ไอ้ละหมู
หมูอยู่ในคอก
<laughs> หมูเสีย คนสุดท้ายมันอยู่นี่อยู่ข้างอยู่คลองข้างเฮียนนี่ นี่เจแนนเจแนน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
เหลือสิบบาท
ต่อยเหลือจักบาทก็
เหลือสิบบาท
เมื่อก่อนนี่ก็จังเหลือบ่เหลือนี่เด้เหลือสิบบาท
เออ
งานงานตัวใดเนี่ยสิบสามเที่ยวสิบสามเที่ยวก็หกเที่ยวของอันลุงเบิร์ดแอร์เสียดน้ำมันเอาถังไง
สิบสามเที่ยวน้ำมันอีก เออ นี่ครับ
เอาเนี่ยเนี่ยมาเกณฑ์มาให้เอาเร็วเล่นก็เล่นพุโล
นี่ แล่นมือเดียว อืม
โอ้โอ้
นี่ครับน้องเพิ่นคิดมาให้แล้ว นี่ โอ้
เออแล้ว
อันนี้มีแต่งานถ้อยเลยนี่มีแต่งานถ้อยนี่ นี่แล่นมีแต่งานถ้อย ได้สามพันครับผม น่านเห็นบ่
โรงพยาบาล
เออ
คันถามมี
ก็ไม่ให้หนูหาเลย
ห้าร้อยเห็นบ่เดี๋ยวอ้ายโอน โอนอีกสองร้อยมันบ่มี เออ
เออบ่โอนก็เดี๋ยวจะเอาให้ก็ได้จับมันไว้ไพ่จับมันไว้
เออเออเดี๋ยวอ้ายให้ก็ได้ซั่น เดี๋ยวอ้ายเอาเงินสดให้ก็ได้ซั่นเดี๋ยว เดี๋ยวไปอันนี้ก่อน
เออ
มันแต่มันเดี๋ยวจะพันนะวัน
ทั้งหมดได้ห้าพันพูดแล้วถ้าถ้าเป็นเงินอีหลีมันตกหกพันหมดแล้วเนาะแน่น นี่มันมีค่าน้ำมูกน้ำมันเด้
มันทั้งหนึ่ง
อืมเรียนงาน
มันแต่บ่ได้สร้างกันละบ่ได้ยากละ
เรียนเรียนหยุดหยุดเอาตัวเนาะได้บัดนี้
เอาล้างปีใหม่มาสู่ซอยนู้นเด้อบานนี่
เออเออเอออ่ะเดี๋ยวสิอยู่ซอยปีนี้
บ่แม่นหยังดอกล้างปีใหม่มองได้ก็มีแต่เอาไว้ล้างปีใหม่ไอ้บอกก็โทรมากก็ว่าล้างปีใหม่อย่าให้ได้ให้ได้ทางก็เฮ็ดเพื่อนให้อายมันแล้วก่อนเพิ่นมา
นี่ครับ เออ อืม ตัวนี้ก็ตัวนี้ก็สิแม่น ตัวนี้ก็สิแล่นได้แล้วมั้งนี่เนาะ
ได้แล่นตัวนี้แล้วก็ไปแล่นตัวไอ้ตัวข่อยเอารถลงมาตัวจะว่าแล่นได้นั่น
อืม
เออ
เออ
ตัวนั้นก็แล่นออกให้มันแล้ว
ก็แล้ว ก็แล่นออกมันแล้วเพราะว่าตอนนั้นแม่บ่ทันได้เคลียร์นายหนาเพิ่น
ครับเออ
บ้านแล้วตัวนั้นก็
อยู่
อืม
คือแล้วแล้วที่ขอเล่าแค่ว่าแล้วแล้วตัวอัน บ้านเฮาปีใหม่วันที่สองที่สามแล่นนี้
ครับ
บางก็บางอีกมื้อนึง
บ้านออกความเอาใครมันไปให้มันส่งการเอาไป
ไปแล่นพุ่น
เออ
พักเอาแน่
ไปแล่นมันนุ่นใหญ่แล้วก็กลับมาแล้วก็เขาผู้เทียมต่อเลย
ครับ ครับผม
แล่นแล่นผู้เทียมนี่มันมีตั้งแต่อยู่โรงเรียนก็สามร้อยกว่าเที่ยว
อ่า นี่ครับแล่นนำ
แต่ว่าเป็นงานถ้อยงานกระเทิน
แล่นนำพ่อใหญ่มือแล่นมือหยุดมีแต่ธุระนี่ครับ
สามมือ
ได้เงินมาหกพันกว่าบาท
สี่มือ สี่มือ สี่มือแต่มือที่สี่มือเฮามาแต่
อืม
อีหยังก็ไปกินผุนบ่แม่
ผมบ่มีงานไปแก้ผู้ยัง
อืม
ฮะ
สั่ง
ครับอ่ะ
มือที่สี่
เอาไปแล้วเอาลงมาจากรถ
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม